ในเมื่อวานเดินชนระฆังก็ทำให้ถึงว่าเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะเราต่างหากที่มาทำให้มีเรื่อง ในโยมคนบางคนเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาดีๆแต่บางทีความรู้สึกของเราที่ไม่ดีกับเขาเนี่ย นะความรู้สึกที่ไม่ดีกับเขาเนี่ยเช่นว่า ทำไมเขาเสียงดังไปแต่ความจริงเสียงเขาเป็นแบบนั้นเอง ทำไมสายตาเขาเป็นแบบนั้นสายตาเขาเป็นแบบนั้นเอง ทำไมกิริยาท่าทางเขาเป็นแบบนั้น เขาก็เดินของเขาแบบนั้นเอง เราต่างหากที่ไปคิดว่าไอ้คนนี้ไม่ดีเพราะเดินแบบนั้นไอ้คนนี้ไม่ดีเพราะเสียงมันดังแบบนั้นไอ้คนนี้ไม่ดีเพราะว่ากิริยามันเป็นแบบนั้น แล้วเราก็สร้างความเจ็บปวดในใจของเราในโยมว่าทำไมคนคนนั้นไม่เหมือนดั่งใจเราเขาอยู่ของเขาดีๆเช่นเดียวกันว่าระฆังอยู่ดีๆอาตมาเดินมาชนเปรี้ยงเข้าให้ตรงนี้พอดีเลยโยมเนี่ยเล่นเอาแบบ ลืมไปเลยพักหนึ่งนะลืมไปเลยว่าเอ๊ะมายืนอยู่ที่ไหนยังไง เนี่ยก็เขาอยู่ของเขาดีๆบางทีนิยมในโลกเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปแก้ไขคนคนนั้นให้ ให้เป็นไปตามใจเราได้นะรถคันที่วิ่งเร็วแซงเราไปนะรถคันที่วิ่งช้าไม่ได้ดั่งใจเรามันก็คือธรรมชาติก็คือเขาก็ด่วนบ้างเขาก็ไม่ด่วนบ้าง แต่เรามาสร้างความเจ็บปวดในใจของเราว่าทำไมเขาไม่เร็วทำไมเขาไม่ช้า เช่นเดียวกันในโยมระฆังเขาก็อยู่ของเขาดีๆอยู่ของเขาดีๆแต่เราต่างหากที่ที่มาชนเขาก็คงโทษระฆังไม่ได้โทษสติของเราว่าน้อยไปหน่อย งั้นในโลกนี้ท่านทั้งหลายก็ขอให้พิจารณาร่วมกันว่า ทุกอย่างในโลกนี้เขาก็เป็นธรรมชาติของเขาพระอาทิตย์จะขึ้นพระอาทิตย์จะตกฝนจะตกแดดจะออก คนจะคลอดลูกมันก็คือธรรมดาพระจะสึกมันก็เรื่องธรรมดา แต่ว่าเมื่อเราเอาใจเข้าไปเกี่ยวนะดูข่าวแล้วข่าวนั้นไม่ได้ดังใจเราดูละครนางเอกไม่ได้ดังใจเราพระเอกไม่ได้ดังใจเรามันก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราเอาใจเข้าไปไว้ผิดที่มันก็ความเจ็บปวดอยู่ที่เรานะเราเดินมาชนเขาต่างหากเราเอาอารมณ์ของเราเข้าไปชนเขาต่างหากเราเอาอารมณ์ของเราเข้าไปพอใจไม่พอใจทุกอย่างในโลกต่างหากจึงทำให้เราเจ็บตัว นะก็ขอเป็นข้อคิดจากการชนระฆังเมื่อวาน นะแบบว่าลืมไปพักหนึ่งเลยโยมคือ คือก็ไม่เห็นจริงๆนะก็ก้าวเท้าก้าวเท้าหันหันหน้ากลับมาพอหันหน้ากลับมาก้าวเท้าปุ๊บก็ชนเปรี้ยงพอดีเลย ก็เจ็บพอสมควร <laughs> ศีรษะแตกเลยแต่ก็ตอนนี้ยังยังเจ็บระบมเจ็บระบมไปทั่วๆให้หมอหมอบอกให้พยายามดูอาการว่า มีมีอาการปุ๊บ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 ติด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 ขัดขัดมั่งไหมนะเผื่อจะมีเลือดเลือดออกในสมอง แต่ตอนตอนนี้ก็ก็ก็ไม่พูดติดขัดอะไรนะก็ปกติดี
พระอาจารย์ชนพระอาจารย์ชนระฆังหัวแตกเลย
แตกเลยเนี่ยเดินมา ตอนที่แรกเขาว่าอาจารย์ชนระฆังเอ๊ะว่าอาจารย์แล้วต้นแล้วก็ต้องส่องเดินจองกวางไปเดินตอนไหนวะ ถ่ายแล้ว ครับ
นี่ยาย
เด็กหัวยิก ยืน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 แล้ว
เอาสวัสดีครับยายครับครับคุณแม่เนี่ยครับ